สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับบัดนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกแล้วนะครับถ้าใครสนใจที่อยากจะสนับสนุนอะไรกันยังไงแล้วก็สามารถกดสมัครตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ รู้แล้วมั้ง ก็จะเป็น Kamen Rider Black นี่ก็จะเป็น Kamen Rider Black ปี 1987 นะครับผมเป็น Black Classic เนาะ หลังจากที่เคยทดลองกับ Sky Rider แล้วนะฮะแล้วก็พอหลังจาก C-Cross เนี่ยก็มีการเว้นไปเนาะจริงๆถ้าจบ Super One ก็คือทีวีซีรีส์ก็เว้นไปเลยนะฮะ จนมาถึง Black นะครับก็กลับไปสู่การเป็นตั๊กแตนอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ก็เพิ่มโทนที่มันดราม่ามากขึ้นอะไรอย่างนี้นะ เลยให้ Black เป็นสีดำนะครับก็เป็นตั๊กแตนดำไปเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดีไซน์แรกเริ่มเดิมทีมันเป็นยังไงบ้างกับคอนเซปต์ความเป็นตั๊กแตนของเขานะฮะ อ่ะจากภาพร่างนี่นะฮะจะเห็นว่าสเก็ตแรกเริ่มเดิมทีคอนเซปต์ด้วยที่บอกว่าเขากลับไปสู่จุดเริ่มต้นเนาะก็เลยเป็นตั๊กแตนนะฮะแต่ว่าในฐานะที่มันเป็นปี 1987 เนาะมันมีอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะเทคนิคมันก็ล้ำสมัยมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะ คิดว่าอาจารย์แกก็คงพยายามที่จะฉีกอะไรออกมาจากเดิมๆนะครับผมจะเห็นว่ามันเริ่มไม่ใช่ชุดผ้าแล้วนะมันดูเป็น มีความเป็นอะไรชีวะมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะมีข้อตรงข้อต่อด้วยเห็นป่ะตามข้อศอกตามหัวเข่าอะไรเงี้ยนะฮะหรือแม้กระทั่งเกราะเองเนี่ยภาพรวมคือมีความ เป็นชีวะมากขึ้นนะเป็นเหมือนมนุษย์ตั๊กแตนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะเห็นว่าจากที่หัวเนี่ยภาพด้านข้างนี่คือโอ้โหตั๊กแตนจ๋าเลยนะคอมาเป็นปล้องเลยนะฮะ จากที่ทดลองทำสกายไรเดอร์มาแล้วเนี่ยก็คิดว่าเขาก็รู้สึกว่ามันน่าจะได้เว้ย ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้นะหน้าเนี่ยมันจะดูมีความเป็นตั๊กแตนอย่างชัดเจนและจ๋ามากนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้คือ จะยังมีผ้าพันคออยู่นะในช่วงออกแบบตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าทดลองใส่ไปหรือเปล่านะฮะก็จะเห็นว่าก็มีผ้าพันคอปิวๆอยู่น่าจะเป็นการทดลองเลือกแล้วนะครับ ทีนี้ดูที่ช่องบนมุมขวานะฮะ อันเนี้ยอย่างที่บอกเลยว่า เหมือน อาจารย์แกไม่ต้องแปลงร่างจากเข็มขัดแล้วหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะเพราะว่ามันมี เหมือนกับการกลายร่างมีความกลายร่างมากขึ้นนะฮะซึ่งคอนเซปต์นี้สุดท้ายก็เอาไปใช้ใน Kamen Rider Shin แทนนะครับผมเพราะว่า Black เองก็ยังใช้ท่าแปลงร่างอยู่ ซึ่งคอนเซปต์เนี้ย น่าจะเอามาใช้ใน Black Sun อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะใช่นะฮะเพราะว่าใน Black Sun นี่เนาะเราก็จะเห็นว่าก่อนที่เขาจะอัปเกรดตัวเองเนาะก็ใช้วิธีการกลายพันธุ์เหมือนกันนะฮะก็ฟื้บเกาะมาหุ้มปุ๊บแล้วกลายเป็น มนุษย์ตั๊กแตนไปเลยอะนะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการพัฒนาของเขาต่อไปนะฮะคือไม่มีการหลงทางหลงประเด็นอย่างแน่นอนนะครับเป็นการเลือกว่าจะเอาตั๊กแตนมาทำยังไงให้มันดูเป็น Kamen Rider ดีนะฮะ ก็จะเห็นว่าช่องแรกเนี่ยก็น่าจะยังต่อเนื่องมาจาก รูปที่แล้วนะครับผมทีนี้มาดูเถิบมาอันนี้นะฮะจะเห็นว่าเป็นมนุษย์ตั๊กแตนแบบเต็มตัวเลยนะ เต็มตัวเลย ภาพเนี้ยเราคุ้นตามากเหมือนเคยเห็นผ่านๆมาก่อนหน้านี้แล้วอะเนาะแต่ทีนี้ในความ พัฒนาของเขานะฮะจากมนุษย์ตั๊กแตนอันนี้เลยบางทีเราก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันนะพอมาอีกอันนึงเนี่ยมันกลับไปเป็นผ้าพันคอเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ ในหนังสือเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอันนี้เหมือนกับเขาทดลองพยายามเอาไปบวกรวมกับ V3 นะฮะเราก็จะสังเกตจากคอนเซปต์ของสีเนาะที่จะเป็นตัวสีเขียวนะมือสีหนึ่งรองเท้าสีหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะหน้าอกสีเงินประมาณนี้นะ ถ้าสมมุติอันเนี้ยออกมาเป็นงานจริงคิดว่าไงดี ผมว่าถ้าเป็นในยุคตอนนั้นเนี่ยมันเกือบๆแล้วนะในยุค 1987 เนี่ย การทำอะไรออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกลับไปเป็นแบบ โชวะดั้งเดิมมากเลยนะกับเป็นชุดผ้าทั้งที่ดีไซน์ที่ออกมาตอนแรกเนี่ยมันเริ่มมีความเป็นเกราะแล้วเนาะด้วยความที่พอทดลองทำซีคอร์สออกมาแล้วเนี่ยซีคอร์สเนี่ยมันใส่เกราะใช่ไหม พอจะกลับไปเป็นอย่างเก่าปุ๊บมันก็จะดูกระไรกระไรอยู่นะฮะก็น่าจะมีแนวคิดอย่างนี้เกิดขึ้นทำให้เราจะเห็นว่าสเก็ตต่อมาเนี่ยมันเริ่มกลับไปเหมือนตอนแรกก็คือมีความเป็นข้อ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 นะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกับ Final ที่เราได้เห็นกันมากขึ้นแล้วนะเริ่มมีความเป็นเกราะแต่ว่าก็ยังออกเป็นธีมสีเขียวๆอยู่นะฮะก็จะเป็นแบบเขียวๆดำๆนะลองสังเกตดูเนี่ยรูปนี่นะฮะรูปต่อมาเนี่ยที่ยืนเต็มตัวเนี่ย ก็ดูมีความยังอิงโทนสีเดิมอยู่นะตรงรองเท้ายังเป็นสีแดงนะมือก็ยังเป็นสีดำอยู่นะฮะ แต่มีความใกล้เคียงกับ Rider Black มากนะอันนี้เราไม่รู้ว่า ยังอยู่ในคอนเซปต์ของRider Black บวก V3 อยู่หรือเปล่านะก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าพอออกมาเป็นแบบเนี้ย แล้วน่าจะถูกใจหรืออย่างไรนะฮะก็เลยเอารูปแบบอันนี้เนี่ยมาเริ่มพัฒนาต่อเนื่องขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะฮะทำให้ดูแล้วหน้าตาเนี่ยออกมาใกล้เคียงกับ Rider Black Final ที่เราเห็นกันมากขึ้นอีกทีหนึ่งนะ จะเห็นว่าตรงข้างหลังเนี่ยยังคล้ายสกายไรเดอร์อยู่นะก็ยังเป็นข้อๆพยายามอยากจะ ล็อกแบบสงสัยไม่รู้ว่าชอบหัวแบบนี้หรือเปล่านะมาดูตั๊กแตนดีแล้วไงก็ไม่รู้นะ แล้วตรงตาเนี่ยก็จะเห็นว่าเริ่มมีขีดแล้วนะ จากที่เป็นแบบแถบทึบๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเริ่มแถบก็จะมีสีๆเริ่มอมเหลืองๆอะไรขึ้นมาคล้ายๆนะฮะ ผมว่าหน้าเนี่ยใกล้มากแล้วตอนนี้ใกล้มากแล้วนะฮะ พอมาสู่รูปนี้นะจะยิ่งชัดเข้าไปอีกเนาะรูปทรงเนี่ยคือเป็น Rider Black แล้วนะครับแต่ว่าในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่ารูปด้านซ้ายสุดเนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่าเป็น Black กับ Shadow Moon นะในเงามืดๆดำๆนั้นคือ Shadow Moon นะฮะ Black ก็จะเขียวเนาะ Shadow Moon จะตาสีฟ้านะครับซึ่ง ถ้าเราดูจากลักษณะของหัวที่มีแถบเนี่ยคือ Shadow Moon นี่คือเหมือน Black มากเลยนะแค่ คนละสีเองเท่านั้นเองนะฮะก่อนที่จะมีการปรับ Shadow Moon ในภายหลังนะครับผม แต่ก็เริ่มมีการ test ไอ้นี่แล้วนะ ลองใส่สีดำไปนะครับแต่ว่าตรงจะเห็นว่าตรงหน้ากากเขาก็ยังมีคลิปอยู่เนาะไม่รู้ว่าเพราะว่ากลัวว่ามันจะดูหม่นไปมันจะดูทึบเกินไปหรือเปล่านะฮะ จากการออกแบบมาตั้งแต่ต้นจะเห็นว่าเหมือนกับเขาพยายามจะเลี่ยงไม่ใช้สีดำเนาะทีนี้พอลองมาใส่สีดำปุ๊บแต่ดำช่วงแรกก็จะเห็นว่าก็ยังมีแซมๆอยู่นะฮะก็จะยังมีสีอื่นๆแซมๆอยู่นะ หัวอันนี้นี่ผมว่า สีมันคล้ายๆ Rider J มากเลยนะไม่รู้ว่าอิงแบบเห็นสีนี้แล้วแอบชอบแอบทดเอาไว้ในใจหรือเปล่านะแล้วก็เอาไปใช้กับตัว Rider J นะฮะก็จะเห็นว่าแถบด้านข้างเนี่ยก็มีการทดลองนะไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีเขียวอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วเนี่ย รูปการคั่นสีระหว่างสีเขียวสีดำเนี่ยแอบคิดว่าเฮ้ย เขาคงชอบแหละเพราะว่าสีมันคล้ายๆกับตัวของ RX มากเลยนะเพราะว่า RX มันจะเป็นเขียวดำใช่ไหมจะเป็นการสลับข้อสีเนาะตรงนี้สีเขียวตรงนี้สีดำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคิดว่านะ ถัดมาอีกนิดนึงนะฮะก็จะเห็นว่าบทบาทของสีเขียวก็จะลดน้อยลงไปนะครับแต่ก็ยังมีขอบอยู่นะมีขอบของหมวกของหน้ากากอยู่นะฮะก็ทดลองสีขอบไปเรื่อยนะเขียวมาขาวมาเหลืองนะ ส่วนตัวแอบรู้สึกว่าเหลืองก็สวยดีนะแล้วก็จะเห็นว่าตรงที่เป็นหมวกขอบขาวเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีเอาโลโก้ไปใส่ตรงข้างๆนะเฮ้ยผมว่าอันเนี้ย จริงๆก็เฟี้ยวดีนะเอาโลโก้ไปใส่ข้างๆเลยนะ แอบเท่นะฮะซึ่งโลโก้เขาก็เลือกเป็นสีเขียวเนาะมันก็จะไม่ดูเด่นมากนะฮะแต่ก็จะเห็นว่า ใกล้แล้วนะใกล้เคียงกับ แบบ final ที่เราเห็นเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับโดยเฉพาะรูปสุดท้ายเนี่ยที่เริ่มเน้นไปที่สีดำแล้วนะ พอมาสู่แบบนี้ก็จะเรียกว่าน่าจะ ชัดเจนกันไปสุดๆแล้วนะครับผมคือดูเป็นรูปเป็นร่างของ Rider Black ขาย final มากที่สุดแล้วนะฮะเหลือแต่ว่าตามขอบเนี่ยจะเห็นว่าตามข้อต่ออะไรพวกนี้ยังไม่ได้เป็นกล้ามเนื้อนะฮะยังไม่เป็นกล้ามเนื้อเนาะก็จะน่าจะยังแบบไม่รู้ว่าจะใส่อะไรเข้าไปนะฮะผมว่าไอ้ part ของกล้ามเนื้อเนี่ย น่าจะมาจากตอนที่เริ่มมีการทำชุดแล้วนะ ทีนี้ลองดูแบบที่เขามีการสลับสีอันนี้ก็คือไม่ได้ลอง test สีของ Rider Black นะฮะแต่ว่าเป็นการทดลอง test สีของ Shadow Moon นะฮะนะทั้งสีส้มทั้งสีแดงนะว่าจะให้ Shadow Moon เนี่ย เป็นสีอะไรดียังไงดีนะครับก่อนที่สุดท้ายแล้วด้วยความที่ Rider Black สีดำเนาะเพราะนั้น Shadow Moon ก็เลยกลายเป็นสีเงินหรือว่าสีขาวแทนนะครับเพื่อให้มัน ดูตรงข้ามกันเนาะ สำหรับ รูปด้านขวาเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็น soft นะ soft ที่เขาทำขึ้นมานะฮะเพื่อเอาไปโชว์ในงานก่อนที่ซีรีส์ Rider Black จะฉายจริง จะเห็นว่าตรงขอบเนี่ยที่มันจะต้องเป็นกล้ามเนื้อตั๊กแตนเนี่ยเขาก็ยังทำเป็นสีขาวอยู่นะฮะเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนในการออกแบบในเริ่มแรกนะเนี่ยถึงบอกว่า คาดว่านะเดาว่าไอ้ข้อต่อเนี่ยน่าจะมาจากตอนที่เริ่มมีการทำชุดอะไรแล้วหรือเปล่านะฮะถึงได้มีการ ใส่ข้อต่อเนื้อเยื่อตั๊กแตนอะไรพวกนี้เข้าไปนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็ต้องขอชื่นชมนะครับที่ใส่ข้อต่อเข้าไปเพราะว่าเหมือนกับเป็นภาพจำให้ Rider Black นะผมแอบรู้สึกว่ามันดูมีเสน่ห์มากขึ้นด้วยนะมากกว่าการที่จะแบบทำเป็นข้อต่อสีอะไรเฉยๆพวกนี้นะครับ และหลังจากนั้นก็ ออกมาสู่ รูปแบบที่เราเรียกว่าคุ้นเคยกันนะฮะซึ่งอ่ะเนี่ยจะเห็นว่ามีหัวนี้นะฮะเนี่ยก่อนที่จะมารูปแบบที่เราคุ้นเคยที่หมวกเขาไม่มีขอบแล้วนะก็ยังมีการแอบใส่ขอบขาวนะแล้วก็ตรงคอก็จะเป็น เส้นสีเหลืองอย่างเดียวนะยังไม่เป็นแบบแถบ เหลืองแดงอะไรที่มันจะล้อกับตรงหัวนะครับ ทีนี้มาดูนี่ อย่างที่บอกว่าร่างตั๊กแตนอันเนี้ยเราแอบคุ้นตามากนะฮะคุ้นตามากซึ่งพอเห็นอันนี้ปุ๊บเป็นสีเขียวเนี่ยโอ้โหชัดเลยนะฮะนั่นก็คือที่เราเห็นกันใน SIC Shadow Moon นะSIC Shadow Moon เขาจะเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ตั๊กแตนได้นะฮะซึ่งร่างมนุษย์ตั๊กแตนนั้นก็คือ ร่างเนี่ยแหละตั๊กแตนที่ก่อนที่จะกลายเป็นร่างของ Rider Black นะฮะที่จะมีหนังมาหุ้มมานะ อันนี้ก็เหมือนกับ เขาทำเอาสเก็ตมาให้เราดูนะฮะที่จะไปเห็นว่าไอ้สเก็ตมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าอีร่างจริงเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครเห็นนะมันน้อยมากมันเห็นแวบแวบแวบเท่านั้นเองนะฮะเหมือนเคยมีหนังสืออะไรเขาเอามามันก็ หลักๆก็คือเราก็จะเห็นแค่ตรง part ของหัวนะไม่ได้เห็นแบบชัดๆทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็น final ในเซตแรกนะที่เขาเอาไปทำ soft ก่อนนะจะเห็นว่าตรงตามข้อต่อเนี่ยมันก็จะเป็นสีขาวเนาะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็จะมี อีกแบบหนึ่งที่อาจารย์อิชิโนโมริแกเอาไปเขียนเป็นมังงะนะเป็นมังงะเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความคล้ายๆกับในซีรีส์ Black Sun นะมันจะมีขามีอะไรออกมาเงี้ยนะฮะที่บางคนก็ไปล้อเป็นแมลงสาบนะอันนี้น่าจะเป็นการสนอง need ของอาจารย์แกเองนะฮะเพราะว่า ถ้าเราสังเกตงานของอาจารย์อิชิโนโมริเนี่ยฮีโร่แกในยุคแรกๆนะตอนที่แกเริ่มต้นคิดเนี่ยมันต้องมีความระทมมันต้องมีความไม่สมบูรณ์มันต้องมีอะไรหลายๆอย่างนะหรือแม้กระทั่ง Kamen Rider ชินเองที่ แก อยากจะทำอย่างเงี้ยมานานแล้วนะ แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเทคโนโลยีอะไรต่างๆนานามันยังไม่ support นะฮะทีนี้พอถึงวันที่มันทำได้เนี่ยแกก็เลยแบบทำเป็น Kamen Rider ชินออกมานะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นรู้แล้วมั้งกว่าจะมาเป็น Kamen rider Black นะฮะโอ้ Black นี่ ข้อมูลเยอะเนาะแบบรูปเขาอัดออกมาเยอะมากเลยไม่รู้เพราะว่า ในช่วงแรกๆเนี่ยสเก็ตมันเก่าแล้วมันมีความเสียหายหรือว่าขาดหายอะไรไปหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าพอมาเป็น Black เนี่ยโหค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะฮะเหมือนกับแบบเทียบเป็น step เลยนะ1 2 3ค่อยๆปรับเป็นอะไรยังไงบ้างนะฮะ ครั้งหน้าเป็นรู้แล้วมั้งเรื่องอะไรไงฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะ EP นี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ